ทีมการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ด้วยการบุกมาเอาชนะทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อ สาม ค่ะในการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ เกมที่ ห้า ของฤดูกาลค่ะ ที่วงชวลิตกุล อินดอร์สเตเดียม มหาวิทยาลัยวงชวลิตกุลนะคะ จังหวัดนครราชสีมา มีการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ เกมที่ ห้า ของฤดูกาล เป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง อย่างทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาค่ะ ที่อยู่ในเสื้อสีม่วงนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ สี่ ของตาราง อย่างทีมการท่าเรือ เอส เอ เอส เอ็ม นะคะ ที่มาในเสื้อสีขาวค่ะโดยผลงานของทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาก็เสมอ หนึ่ง เกม และพ่ายแพ้ไปแล้ว สาม เกม มีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนทางการอขออภัยค่ะ ทางด้านทีมเยือนนะคะ สามารถเก็บชัยชนะได้ สาม เกม แล้วก็เสมออีก หนึ่ง เกม มีทั้งหมด สิบ แต้มนะคะ จากการลงสนามไป สี่ เกม ซึ่งในเกมนี้ทีมเจ้าบ้านตั้งเป้าที่จะเก็บ สาม แต้มแรกของฤดูกาลให้ได้ ส่วนทีมเยือนส่งผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทย ลงสนามพร้อมหน้าค่ะ ท่ามกลางแฟนฟุตซอลที่เข้าชมเกมเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ โดยผลการแข่งขันในเกมนี้นะคะ ก็เป็นทางด้านทีมการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ที่ครองแชมป์ได้เหนือกว่านะคะะครองเกมได้เหนือกว่าค่ะ แล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมเป็นฝ่ายเอาชนะในเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ โดยมาได้ประตูขึ้นนำนะคะ ตั้งแต่ หก นาทีที่ หก ค่ะ จากการทำประตูของนาธาน เออร์นันโดนะคะ ก่อนที่ในนาทีที่ ยี่สิบสอง ทีมเยือนมาได้ประตูที่ สอง จากการทำประตูของอลงกรณ์จันพรแล้วก็ในนาทีที่ สามสิบเก้า ค่ะ ทีมเยือนมาได้ประตูย้ำชัยชนะจากการทำประตูของ อิทธิชาประภาพันธ์ จบเกมเป็นทีมการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ค่ะ ที่บุกมาเอาชนะทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ก็เก็บ สาม แต้ม มีเพิ่มเป็น สิบสาม แต้มค่ะ รั้งอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมา ที่มี หนึ่ง แต้มเท่าเดิมก็รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางค่ะทั้งนี้นะคะ โปรแกรมการลงสนามในเกมที่ หก ของฤดูกาลในศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ของทีม เจ ที ทรัค นครราชสีมาก็จะต้องเดินทางออกไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างทีมห้องเย็นท่าข้ามนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องเย็นท่าข้ามสนามชัย จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็เริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ